สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พ้อกันกับยายหนิงคือเก่าเหมือนเดิม มาอยู่ร้านน้อยพี่น้องค่ะ โอเว่นกินข้าวกับอะไรครับ
ครับ
อะไรเนี่ย ไข่ทอด
ไข่
<laughs> ไข่ทอด ทอดไข่พี่น้องค่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยครับ เคี้ยวดีๆ ไม่ต้องกินคำใหญ่ก็ได้ ร้านมันสิมีอันซุ้มสามซุ้มพี่น้องค่ะ ยายหนิงตามสั่ง ตามสั่งยายหนิง โบ้ย เฮ็ดข้าวผัดกะเพรานี่ละ กินข้าวสายมื้อนี้โอเว่น นอนเดิกซะแล้ว นี่เด้อค่ะ บรรยากาศ มันสิติดถนนใหญ่ มาแม่ มาแม่ เฮ็ดหยัง <laughs> ซุ้มข้างหน้าพี่น้อง
ใช่ เขาตกใจเพราะว่ามีเยอะๆ
ครับ เอาอันหม่องสีส้มนี่เฮ็ดหม่องเฮาสิผัดสิทอดนะนะ ก็สิเฮ็ดยำ แล้วก็ส้มตำเฮานี่ล่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ข้างนี้น้องก็สิเอาซุ้มมาลงอีก แล้วก็สิขายน้ำปั่น มันสิติดถนนใหญ่พอดี แล่นซ้ายมือยายหนิงนี่สิเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็เป็นโรงเรียน เพราะว่าบ้านยายหนิงนั่นสิห่างจากนี่ประมาณ 2 โล พี่น้องคะ แล้วก็ออกไปขวามือนะคะ ผู้ใดเคยเห็นคลิปเก่าก็สิเห็นเนาะค่ะ ว่าอีกหม่องหนึ่งหั่นมันสิติดกับบ้านป่าคา ห่างออกไปประมาณ 2 โลครึ่งพี่น้องคะ ที่แรกว่าสิไปเฮ็ดอยู่หั่น ที่นี่น้องก็เลยว่า สิกลับมาฮอดวันที่ 2 ที่ 2 ก็มีหยังก็มาขายอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่นี่นะคะ เพราะว่าบ่ได้เข้าไปนอนในบ้าน พากันนอนตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นไผ่หญ้า เขาเจ้ามาส่งเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ไผ่หญ้าก็สิมุงต่อเถิบออกมา น้ากำลังจัดดอกไม้เฟื่องฟ้า อันนั้นสิเป็นพวงแสด นี่ก็สิเป็นบ้านหลังใหญ่ของน้องสาวนะคะ ยายหนิงก็สิได้ขายของอยู่ตรงนี้ ตอนแรกว่าสิอยู่ในบ้าน อันตกลงปรึกษากันแล้ว ว่าตรงนี้เหมาะที่สุดแล้วพี่น้องคะ ใกล้จะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วสำหรับร้านน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็จะไปเอาของมาลง มาเริ่มตื้มเต้า <laughs> ก็สิได้ขายสันตัว ตามสั่งเด้อพี่น้องค่ะ อ่ะ อันนี้ให้เบิ่งกระท่อม หลังที่หนึ่งที่ยายหนิงนั่งอยู่นะคะ หลังสองหลังสามพี่น้องคะ เอาสามหลังแล้วก็พื้นตรงนี้ก็สิเอาซีแพคมาเทให้มันเบิดเลย เพราะว่าข้างหลังต้นไม้ลงไปหันหลังบ้านหันสิเฮ็ดลานจอดรถนะคะ ก็สิได้อยู่กันตรงนี้ล่ะ เพราะว่าในบ้านก็พ่อนอนอยู่ ก็มีน้าไปทำความสะอาดดูแลให้ เพราะว่าถ้าร้านแล้วๆขายของยายหนิงก็จะนอนอยู่ตรงนี้ ดูแลตรงนี้นะคะ เอาอะไรอ่ะ หมดหรือยังข้าวอ่ะลูก โอ้ อย่าหลายตาเด้อพี่น้องค่ะ
Okay, somebody's gonna oof us, dude. All right, we gotta turn it on. Okay, here we
อ้าปากดิ โอ้ อ่ะ หยิบไข่ใส่ลูก
All right. Oh, we found it.
เพิ่นกินหมูกิน หยิบใส่เยอะๆเลย เด็กน้อยก็เบิ่งแท็บเล็ตแหน่ แต่ก็มีการพักผ่อนพี่น้องค่ะ
We got jump scared.
กินไปเรื่อยๆให้มันอิ่มเด้อลูกเด้อ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจ ส่งกำลังใจให้กันและกันพี่น้องค่ะ พี่น้องที่เพิ่นกำลังทำช่องหรือว่าทำมาแล้วยังไม่ผ่านนะคะ รอพินอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ผลสำเร็จของเฮาก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ท่านที่กำลังท้อแท้อยู่ก็สู้ๆต่อไปค่ะพี่น้องคะ อันนี้ยายหนิงก็กลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ 2 อาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็เฮ็ดร้าน แล้วก็เราก็จะได้ขายของ ตำบักหุ่ง ตามสั่ง ลาบก้อย ยำ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง ตรงข้ามก็สิเป็นรถนะคะ มือสองตรงข้ามกันนะคะ โอ้ย ฟ้าวเปิดแหน่ยาย ว่าซั่นว่า สิได้ซื้ออยู่ซื้อกินหากินยากเพิ่นว่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่สั่งแหนมสบู่ครีมนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ